นะครับผม สองเมตร น่าจะไม่เกินนะครับสองเมตรเมตรกว่านี่แหละครับผมเมตร
ยกหัวนะยกหัวนะ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะนี่นะครับพี่ยุของเรานะครับนี่ดูแลนะครับ
ยกหัว
สีดอคำแก้วของเรานะครับนานมากไม่ได้เจอกันนะครับผมนี่นะ เมื่อก่อนก็เป็นช้างแสดงโชว์นี่แหละครับเก่งนะเชือกนี้นะครับผมนี่นะครับสีดอคำแก้วนะครับ นี่ควานพิยุของเรานะดูแลตั้งแต่ ตั้งแต่ซื้อเข้ามานะครับผมเชือกนี้นะซื้อเข้ามานะครับ เป็นสีดอนะครับตอนแรกนี่ ย้อมแมวนะครับตอนแรกคิดว่าจะเป็นช้างพลายนะครับซื้อตั้งแต่เล็กนะครับ ที่ไหนได้นะสีดอเลยนะครับ ดูครับอันนี้ไปอยู่ในป่ามาแล้วนะกลับจากป่านะครับผม นี่ดู นี่อีกเชือกหนึ่งนะที่ยุดูแลก็จะเป็นพงพัดนะครับ นี่ไงพี่แบร์ของเราครับที่ดูแลอีกเชือกหนึ่งเป็นสีดอทองพูนนะครับ เห็นไหมครับ ต้นกล้วยให้นะครับผม เราไปดูพงพัดหน่อยนะฮะว่าหล่อขนาดไหน ยุไม่ยอมตัดงาด้วยกะ โอ้งาแหลมขนาดน่ะ อย่างกินน้ำกับเดียวเนี่ย ไปดูสุดหล่อหน่อยได้ โอ้โหนะครับสุดหล่อเราดื่มน้ำนะครับกลับจากป่ามานะครับผมนี่นะครับ งาแหลมมากนะครับพงพัดนะครับผม นี่ก็เป็นการเลี้ยงในป่าด้วยนะครับ หล่อมากนะครับไม่สูงนะครับ รู้ได้ว่าความสูงล่ะ
จำได้ว่านะ
ไม่ได้วัดกะ
ว่าถ้าเกิดนะใต้ขี่มันเนี่ย
ไม่ได้วัดสักเตือเลยเหรออ๋อไม่ได้วัดนะความสูงเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ น่าจะสองเมตรนะ นะครับผม สองเมตร น่าจะไม่เกินนะครับสองเมตรเมตรกว่านี่แหละครับผมเมตรเก้าอะไรประมาณนี้นะครับไม่สูงนะงาสวยนะครับเป็นช้างที่ไม่สูง เป็นสไตล์ที่ชอบเลยนะช้างแบบนี้นะครับชอบ คือไม่สูง ไม่ใหญ่นะครับ สวยนะครับเชือกนี้บอกเลยว่าสวย อายุก็สี่สิบกว่าแล้วนะครับพงพัดของเรานะครับผม บรรยากาศโอ้โหนะครับตอน ตอนนี้สวยมากนะครับผมบรรยากาศที่ป่าของเรา อันนี้จะเป็นสีดอ คำแก้วนะครับโอ้โห ชื่อชื่ออย่างคนคนเมืองเขานี่เนาะสีดอคำแก้ว ไอ้คำแก้ว กลับจากป่านะครับไอ้คำแก้วเราสไตล์ของเขาคือโยกหัว ซ้ายขวานะครับนี่ <laughs> หัวสั้นนะเป็นช้างในหัวสั้นนะเล็กมากเลย <laughs> โยกหัวเก่งนะดูดิ นี่อารมณ์ดีนะฮะอารมณ์ดี นะครับ จะอยู่ไม่นิ่งครับ
ยกหัวหน่อยนะยกหัวหน่อยนะ
โยกหัวหน่อย
หัวนะหัวยกหัวนะยกหัวนะ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ยกหัว หัวนะ
โอ้ยังมันยังฉลาดเหมือนเก่าเนาะ เนี่ยเมื่อก่อนเป็นช้างโชว์นะครับนี่ นี่สไตล์ของเขาโยกหัวนะฮะดูเลยครับ มีความสุขนะครับผม อารมณ์ดีนะครับผมดูเลยครับ โอ้โหนะได้ดูพงพัฒนะได้ดูสีดอคำแก้วแล้วนะครับผม โอเคนะไปดูนี่หน่อย ทองพูนเนี่ย โดยพี่แบร์ของเราฮะ ก็กลับจากการดูแลดอกดินมาก็มาดูแลทองพูนต่อนะ นี่
那那主要还是你
กินต้นกล้วยอยู่ทองพูนนะครับสีดอทองพูน อ้วนมากสีเป็นช้างที่ผิวสวยนะเชือกนี้นะ ชุ่มชุ่มชื้นตลอดนะผิวเขาแบบผิวมันเด็กนะครับผม มันเด็กมากนะครับเป็นสีดอนะครับผมเชือกนี้นะ สีดอทองพูนนะครับผม โอ้โห
哎呀，这这个这个，
นี่ครับพี่แบร์ของเรานะครับผู้ดูแลนะครับ
这个，你你去哪个？这个呀？
โอ้ไปดักอะไรพี่แบร์
ไปดักหนู
ไปดักหนูอ่ะ
ไม่ใช่หนูหนูนะ
หนูปุ๊กเหรอ
ไม่ใช่หนูหนูนะ
<laughs> ไปดัก
ถ้าหนูหนูต้องใช้แบงค์
นั่นแหละ <laughs> หนูหนูต้องใช้แบงค์อันนี้หนูปุ๊กเหรอ
ไม่หนูเฉยๆ
หนูเฉยๆ
เอาหนูไหมเอาหนูไหม
เออ เท่าไหร่
ที่ไม่เอาหีหนู
<laughs> โอเคนะครับนี่นะครับเป็นซีดอทองพูนนะ อันนี้พี่แบร์เราก็ดูแลนะครับผมนี่นะครับ พี่แบร์ไม่เอาเข้าป่าแล้วตัวเนี้ย เข้าป่าไม่ได้เนาะ
ได้ที่กัน
<laughs> ขี้ค้าน
เราถือเรื่องแล้ว
เวลาเข้าป่าแล้วไม่ยอมกลับบ้านนะเชือกนี้นะ ก็เลยไม่ให้เข้าป่าเลยนะครับดื้อมากนะครับนี่ เขาเอานิสัยเขานะครับ เวลาเขาไปอยู่ในป่าแล้วจะไม่ยอมกลับนะครับผม ก็เลยไม่ได้เข้าป่านะพี่แบร์เราบอกนะครับนี่นะ ใช่ไหมพี่แบร์ <laughs> เข้าป่าแล้วไม่ยอมกลับบ้าน <laughs> ติดใจ ติดใจป่า โอ้โหนะสีดอทองพูนเราแต่ก็อยู่ที่ปางก็อ้วนอยู่นะครับนี่ นิสัยดีนะ นี่ครับ โอเคนะครับผมนี่เราก็มาชม สีดอทองพูนคำแก้วเราแล้วก็พงพัดเรานะครับแล้วก็ควานที่ดูแล อ่าสองเชือกนะครับที่ดูแลช้าง สีดอและช้างพลายเหมือนกันเลยเดะนะครับผมเหมือนกันนะฮะ เป็นความสามารถของควานนะที่ดูแลได้แบบนี้นะครับผม ปกติช้างก็จะไม่ถูกกลิ่นกันเนี่ยก็จะดูแลกันไม่ได้นะครับผม เมื่ออีกเชือกหนึ่งไม่ชอบอีกเชือกหนึ่งนะฮะ มันก็จะไม่ชอบควานไปด้วยเลยนะครับเพราะว่ากลิ่นช้างเชือกนั้นที่เขาไม่ชอบก็จะติด ติดเสื้อผ้าของควานนะครับผมอีกเชือกหนึ่งก็จะไม่ชอบเลยนะครับผม แต่ก็เป็นความสามารถของควานนะที่ดูแลได้อย่างนี้นะครับผม ก็ฝากกำลังใจให้ควานด้วยนะครับสู้นะครับผมตอนนี้เราก็ดูแลกันควานหนึ่งคนดูแลสองเชือกนะครับ ควานเราก็มีความสามารถเยอะนะครับ ถึงแม้ว่า ตระกูลไม่เคยมีช้างนะครับไม่เคยดูแลช้างมาก่อนแต่ เราก็เรียนรู้กับช้าง นะครับเป็นความสามารถติดตัวเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ใช้ประสบการณ์นี้มาใช้กับช้างณปัจจุบันได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้อง มีช้าง ตระกูลมีช้างนะครับ เรามาเริ่มจากการดูแลช้าง เลี้ยงแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆแล้วก็จะรู้เลยว่า ความเป็นอยู่เป็นมาของช้างเป็นยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีนะครับ